สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาเรียนรู้เกี่ยวกับกฎหมายพื้นฐานนะคะ ที่เกี่ยวกับชีวิตประจำวันค่ะ ในรายวิชาสังคมศึกษาศาสนาและวัฒนธรรมของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่หกค่ะ วันนี้อยู่กับคุณครูพรพิมลจันบัว หรือที่นักเรียนนิยมเรียกในชื่อของคุณครูมนนั่นเองค่ะ สำหรับก่อนอื่นนะคะ คุณครูอยากจะพานักเรียนนะคะ ไปทำความรู้จักกับตัวชี้วัดของวิชานี้กันก่อนนะคะ ก็คือส สองจุดหนึ่ง ป หกทับหนึ่ง นะคะ ปฏิบัติตาม กฎหมายที่เกี่ยวข้องกับชีวิตประจำวันของครอบครัวและชุมชนนั่นเองค่ะ กฎหมายคืออะไรนักเรียนทราบไหมเอ่ยอ่าคุณครูเชื่อว่าหลายหลายคนนะคะ คงยังไม่ทราบว่ากฎหมายคืออะไร แต่นักเรียนรู้ไหมคะว่าตั้งแต่เกิดมาเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นนักเรียนเอง คุณพ่อคุณแม่ หรือรวมทั้งคุณครูเองนะคะ เราทุกคนล้วนแล้วแต่อยู่ภายใต้กฎหมายค่ะ เราจึงจำเป็นจะต้องเรียนรู้ไปพร้อมๆกันในวันนี้ค่ะ เพราะอะไรนะคะ เพราะว่าถ้าหากว่าเมื่อเราทำผิดนะคะ เราจะไม่สามารถที่จะอ้างได้เลยว่ากฎหมายข้อนี้ผมไม่รู้ หนูไม่รู้ ใช้ไม่ได้นะคะ เราไปทำความรู้จักกันเลยค่ะ กฎหมายนะคะก็คือข้อบังคับนะคะที่รัฐจัดทำขึ้นเพื่อใช้บริหารประเทศนะคะ แล้วก็บังคับบุคคลให้ปฏิบัติตาม ไม่ว่าบุคคลนั้นจะอยู่ที่ไหนทำอะไรช่วงเวลาใดล้วนแล้วแต่อยู่ภายใต้กฎหมายนั่นเองค่ะ ซึ่งกฎหมายนี้นะคะจะใช้บังคับบุคคลที่อยู่ภายในประเทศนั้นอ่าคำว่าภายในประเทศนั้น ใช่ค่ะกฎหมายแต่ละประเทศนั้นมีความแตกต่างกัน แต่ไม่ทุกข้อนะคะ แตกต่างกันเพียงบางข้อเท่านั้นค่ะ แล้วบทลงโทษนะคะ ก็มีขึ้นอยู่กับว่าทำผิดกฎหมายข้อใดบทลงโทษของกฎหมายมีความแตกต่างกันออกไปค่ะ และวันนี้นะคะ คุณครูจะพานักเรียนนะคะ มาเรียนรู้เกี่ยวกับความสำคัญของกฎหมายนะคะ กฎหมายนะคะ แต่ละข้อแต่ละข้อเนี่ยมีความสำคัญแตกต่างกันนะคะ ข้อที่หนึ่งเลยนะคะ เพื่อรักษาความสงบเรียบร้อยในสังคมนะคะ ถ้าไม่มีกฎหมายเนี่ยก็จะส่งผลให้สังคมของเราเนี่ยไร้กฎระเบียบ นะคะ เช่นอะไรเอ่ย การขับขี่นะคะ รถจักรยานยนต์ รถยนต์เองเนี่ย ถ้าไม่ปฏิบัติตามกฎหมายจราจรเนี่ย ก็อาจจะทำให้เกิดอุบัติเหตุได้นะคะ เรามาดูข้อภาพสองภาพนี้มีความแตกต่างกันยังไง นักเรียนคิดว่าภาพแรกนะคะ กับภาพที่สองเนี่ย อันไหนที่จะก่อให้เกิดอุบัติเหตุได้ง่ายกว่ากันนะคะ อ่า คิดออกไหมเอ่ย ใช่ค่ะ ภาพที่สองนะคะ จะทำให้เกิดอุบัติเหตุได้ง่ายกว่า เพราะอะไร คนนี้ก็จะไป คนนี้ก็จะไป ทุกคนต่างจะไปอ่าโดยที่ไม่สนใจว่า แต่ละคนนั้นจะไปทางไหนอ่าก็เลยส่งผลให้อาจจะเกิดอุบัติเหตุได้ง่ายกว่านั่นเองค่ะ ต่อไปข้อที่สองนะคะ เพื่อควบคุมการกระทำของมนุษย์ในสังคมนะคะ ให้เป็นระเบียบแบบแผนที่ดี เช่นอะไรเอ่ย ไม่ต่อว่าผู้อื่นด้วยคำหยาบนะคะ ไม่หมิ่นประมาทผู้อื่น หรือพูดจานินทาผู้อื่นนะคะ นักเรียนดูภาพแรก ผู้หญิงคนนี้เป็นอะไร กำลังเครียดอยู่ เพราะว่าอะไรคะ คนจับกลุ่มนินทาอ่าคนจับกลุ่มนินทา ถือว่าเป็นการละเมิดสิทธิของเขานะ ถ้าเกิดว่าเขาไปแจ้งความหรือว่าไปฟ้องเนี่ยทำได้นะคะ แต่ถ้าเกิดว่าเราหันมาพูดจากันด้วยน้ำเสียงที่สุภาพไพเราะแล้วก็มีสติในการพูดคุยตลอดเวลานะคะ มันจะทำให้เรื่องลงเอยด้วยความดีงามเสมอค่ะอ่าต่อไปนะคะ เพื่อรักษาความสะอาดของบ้านเมืองนะคะ เช่น การทิ้งขยะมูลฝอยนะคะ ต้องทิ้งให้ถูกที่ถูกทางนะคะ บางคนนะคะ ทิ้งลงแม่น้ำทิ้งตามฟุตบาทนะคะ ภาพแรก นักเรียนเคยเห็นไหมคะ คุณคุณไหมคะ ในโรงเรียนเรานะคะ เมื่อก่อนก็มีแบบนี้นะคะ นั่งตรงไหนทิ้งตรงไหน แต่ตรงนี้ทุกวันนี้คุณครูคิดว่าไม่น่าจะมีแล้วใช่ไหมคะอ่า ภาพนี้เคยเห็นไหมเอ่ย ประจำเลยค่ะ เวลาที่เรานั่งเรือข้ามแม่น้ำใช่ไหมคะ เราก็จะเห็นเศษขยะเนี่ยลอยตามน้ำมาขวดพลาสติกบ้างถุงพลาสติกบ้างเต็มไปหมดเลยใช่ไหมคะ แต่การที่จะทิ้งให้ถูกที่จริงๆ ต้องทิ้งแบบนี้ค่ะ เห็นไหมคะ เขามีการคัดแยกแบ่งขยะเลยเรียบร้อยเลยใช่ไหมคะ ขยะอันไหนสามารถที่จะกลับมาใช้ได้อีก เขาจะไปรีไซเคิลใช่ไหมคะ อ่า ต่อไปเพื่อรักษาชีวิตและทรัพย์สินของประชาชน อืม เช่นอะไรเอ่ย บุคคลจะไปทำร้ายร่างกายผู้อื่นไม่ได้ อืม หมั่นไส้คนนี้จัง ปล่อยเลยได้ไหม ไม่ได้นะคะ ไม่ได้เลยนะคะ อย่าหาทำนะลูก อ่า อย่าหาทำค่ะ เฮ้ย กระเป๋าใบนั้นสวยจังเลย ขอยืมมาเป็นของตัวเองหน่อย ไม่ได้นะคะ นักเรียนนะคะ จะไปหยิบจับสิ่งของของผู้อื่น โดยที่เจ้าของเขาไม่ได้รับ ไม่ได้อนุญาตนะคะ มาเป็นของตนเองไม่ได้ ถือว่าขโมยค่ะ ไม่ควรนะคะ ค่ะต่อไปเพื่อรักษาสิ่งแวดล้อมนะคะ เช่นมีการกำหนดเขตห้ามตัดไม้ทำลายป่า ห้ามล่าสัตว์เพื่อรักษาทรัพยากรป่าไม้แล้วก็สัตว์ป่านะคะ แน่นอนค่ะ ถ้าเกิดว่าขาดป่าไม้นะคะ แล้วก็สัตว์ป่าเนี่ย พื้นป่าก็จะขาดความอุดมสมบูรณ์นะคะ ทุกวันนี้เขาก็เลยต้องมีกฎหมายนะคะ ในการคุ้มครองสัตว์ป่า แล้วก็ห้ามตัดไม้ทำลายป่านั่นเองค่ะ ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ คุณครูคิดว่านักเรียนคงจะเข้าใจเกี่ยวกับกฎหมายพื้นฐานนะคะ ที่เกี่ยวข้องกับชีวิตประจำวันของนักเรียนบ้างแล้วนะคะ นักเรียนลองเอาไปทำใบงานนะคะ ที่คุณครูให้ไปนะคะ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ